นี่ครับผม ดันได้ไหมที ดันไปนู่นได้ไหม ดันให้มันนั่นก่อนโยกก่อนไง เนี่ยเอาตัวดันเนี่ย ดูวิธีนะครับผม ว่าจะเอาออกได้ไหมครับผม ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ที ครับพี่น้องครับ โอ้โห โอ้โห <laughs> ไม่เสียวฟันเหรอ <laughs> พี่น้อง โอ้โห ดูสิครับ เหนียวมากเลย เห็นไหมครับผม เอาจนรถ <laughs> นี่ครับ พี่น้องครับผม บ่ไหวครับผม ยังไงมา ครับผม นี่นะครับผม โอ้ย กินเลย พี่น้อง ใส่เครื่องมือผิดประเภทอีกแล้ว ได้อยู่บ่ โอ้โห พี่น้อง ผมไม่ยากแท้เลยครับ เสียวครับเสียว โอ้ยไอ้จ้วงจะไปแอร์ อาชี <laughs> โอ้โหพี่น้องครับ บึงทางอะไรเสียออกยากอยู่ครับผม โอ้แข็งมากเลยอะ โอ้โหพี่น้อง <laughs> โอ้โห ถ้าบึงได้ครับพี่น้อง มันจะกระตุกขึ้นเลยเลยครับผม โอเคนะครับผม ถ้าแมคโครตัวใหญ่เนี่ยนะเครื่องที่ออกได้นะครับผม โอ้โหกระดกครับ <laughs> <laughs> มันสิไหวอยู่บ่ โอ้ยอันนี้ไดกองอะไรได ไอ้จ้วงจะ จ้าแซงจ้าแซง โอ้โหพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งครับโอ้โหเบิ่งครับ <laughs> เบิ่งครับเบิ่งครับ โอ้โหโอ้โห ยากแล้วครับยากแล้ว ได้ไหมชี้ ระวังแข้วหักนั่นน่ะแข้ว โอ้พี่น้อง โอ้โห โอ้ย คนไทยวัยรุ่นกว่าคนขุดได้ไหมน้อง นี่ครับผมโอ้โหออกแล้วครับ ใส่หัวแยกเลยชี้ <laughs> ไหวไหมครับไหวไหมครับ จะไหวไหมครับจะได้ไหมครับผมโอ้โหมาลุ้นกันเลยครับ <laughs>
ติดเสาด้วยล่ะ
อะไรเงี้ยเขาเบื้อนเหรอ
ด้วย ถ้ากดลงกดแล้วก็เอาตัวนี้ออกแล้วค่อยถมไปติดเลยนะ เอาตัวนี้มันยืนกดลงไว้เลย
เออกดแซงอ่ะกดแซงไปเลยอ่ะ ต้องใช้วิธีกดแล้วครับพี่น้องครับ
รถนั่นอ่ะ ข้างๆเนี่ย
อ่า
เอานี้เอาออก
โอ้แสดงว่ารากมันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
เฮ้ยมันของความสมัย ลากอยู่ข้างล่างนู่น
โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม กดติดตามคลิปต่อไปนะครับผมมาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับผม